สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดคนรักหนังซีรี่ย์huajaiJean มีผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ของพระเอกหนุ่มหน้าทะเลนติงอี้ซีมาฝากทุกคนกัน ซึ่งในปีนี้นะคะเสี่ยวติงมีซีรีส์รอออนแอร์อยู่ถึง 3 เรื่องด้วยกันค่ะ เป็นแนวโบราณทั้ง 3 เรื่องนะคะ 3 เรื่อง 3 บทบาท มีเรื่องไหนกันบ้าง แอดมีตัวอย่างมาสปอยแนะนำกันค่ะ ขอเริ่มกับเรื่องที่ใกล้จะออกอากาศที่สุดในเร็วๆนี้กับเรื่องชุนกุ้ยเมิ่งหลี่เหลินหรือ Romance of a Twin Flower ที่ลือกันว่าเตรียมจะออนแอร์ในวันที่ 21 มีนาคม 2023 นี้ ทาง WeTV ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องชุนกุ้ยเมิ่งหลี่เหลินของผู้แต่งไปลู่เฉิงซวง มาในจำนวน 36 ตอน มาในแนวรักโรแมนติกค่ะสำหรับเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ติงอี้ซีประกบคู่กับนางเอกเพิ่งเสี่ยวหลัน ติงอี้ซีในบทพระเอกรับบทเป็นนิ่งอี้เสียน เพิ่งเสี่ยวหลันในบทนางเอก รับบทเป็นจี้หม่านและเนี่ยซางอี ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ เป็นเรื่องราวของนางเอกจี้หม่านที่สูญเสียความทรงจำจากอุบัติเหตุ และเธอก็ได้สลับตัวกับพี่สาวฝาแฝดของเธอ เข้าไปในตระกูลโห ด้วยความที่นางเอกเป็นคนเก่งและฉลาด และเฉียบแหลมทางการค้าที่โดดเด่นของจี้หม่าน เธอสามารถแก้ไขวิกฤตมากมายในตระกูลโหได้จนนางเอกของเรานะคะ ก็สามารถเอาชนะใจคุณชายของตระกูลนี้ได้ นั่นก็คือนิ่งอี้เสียน พระเอกของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นนายน้อยที่เยือกเย็นและเย่อหยิ่งแห่งตระกูลโหเลยทีเดียว ต่อกันด้วยอีกเรื่องที่มาในแนวเทพเซียนหลายภพชาติ ฝ่าวิบากกรรมรักกับ 7 ชาติภพหนึ่งปรารถนา The Seven Generation เรื่องนี้นะคะสร้างจากนิยายชื่อเดียวกันของผู้แต่งจิวลู่เฟยเซียง ซึ่งเรื่องนี้นะคะเราจะได้เห็นติงอี้ซีในหลายบทบาทมาก เพราะมีกันถึง 7 ภพชาติด้วยกันค่ะ เรื่องนี้ติงอี้ซีประกบคู่กับนางเอกสาวหยางเฉาเย่ ติงอี้ซีรับบทเทพสงครามชูคง หยางเฉาเย่รับบทเสี่ยวเสียงจือ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ เรื่องราววุ่นๆทั้งหมดเริ่มต้นจากชาติแรก ระหว่างเสี่ยวเสียงจือเซียนน้อยเมฆมงคล กับเทพสงครามเทพชูคง ที่ทะเลาะกันจนทำให้ด้ายแดงยุ่งเหยิงเง็กเซียนฮ่องเต้และลงโทษให้ลงมาเกิดยังโลกมนุษย์ถึง 7 ภพชาติ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยนะคะก็ไม่ถูกกันอาฆาตกันมาก ต่างหมายมั่นปั้นมือที่จะเป็นเมฆดำในชีวิตของกันและกันคำโปรยจากในนิยาย ยามที่ข้ายังเป็นเพียงเมฆมงคลที่ไร้ความรู้สึก การเวียนว่ายตายเกิดย่อมไร้ความหมาย เมื่อผู้เฒ่าจันทราเมาสุรา ข้าจึงมีวาสนาได้เป็นเซียน ตลอดหลายปีทุกๆวันก็เป็นเหมือนเช่นเดิม แต่ไม่รู้ว่าเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อใด ดูเหมือนจะเป็นยามที่ชายหนุ่มชุดแดงร่วงลงมาจากสวรรค์ ชีวิตของข้าก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ข้าจะทำให้ชีวิตเจ้าดำมืด เป็นเมฆดำจงเตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้ซะเจ้าหนุ่มน้อย สาวใช้ตัวเล็กๆ ที่บำเพ็ญเพียรเพียงไม่กี่ร้อยปี ถึงกับกล้ามาท้าทายข้าหรือ เรียกว่าคู่นี้กัดกันแทบจะทุกภพชาตินะคะ เริ่มมารักกันที่ชาติท้ายๆค่ะ โดยที่แต่ละชาติที่ลงมาก็เจอวิบากกรรมกันสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพกับคุณหนู ศิษย์กับอาจารย์ ปีศาจเสือกับปีศาจหมู เรื่องนี้รับรองว่าสนุกครบรสแน่นอนค่ะ รอชมได้ทางไอ้ฉีอี้ และปิดท้ายกันที่เรื่องนี้นะคะ มาในแนวมือปราบเฮฮา หนุ่มๆเต็มเรื่อง นำทีมโดยเสี่ยวติงกับเรื่อง ตำนานแมวขาว White Cat Legend ดัดแปลงจากการ์ตูนแอนิเมะชื่อเดียวกันค่ะ นำแสดงโดยติงอี้ซี รับบทหลี่ปิง โจฉีรับบทเฉินซือ ติงเจียวเหวินรับบทชุยเป่ย จางอี้ชงรับบทซุนเป่า เฮิ่งหมานรับบทหวังชี หว่าเอ๋อรับบทอาลีบาบา และได้แขกรับเชิญพิเศษนางเอกสาวเหลินหมิน รับบทซ่างกวนฉินหวิเจอหมิง รับบทชิวฉิงจือ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ เป็นเรื่องราววุ่นๆในศาลต้าหลี่ค่ะ ที่เหล่าทีมต้องร่วมกันสืบคดีปริศนาต่างๆ นำทีมโดยหลี่ปิงพระเอกของเราติงอี้ซี พระเอกนะคะเป็นลูกชายคนที่ 6 ของเจ้าหวังลี่ฝู ชาติกำเนิดเดิมนะคะก็ไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าเจ้าหวังลี่ฝูพ่อเนี่ยนะคะ ที่เดิมเป็นฮ่องเต้แห่งแคว้นเทียนฉุย หลี่ปิงมีน้องชายคือหลี่เป่า แต่หลี่เป่าถูกฆ่าตาย หลี่ปิงเลยสวมรอยเป็นน้องชาย เพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับการตายของน้องชาย และหลี่ปิงก็ได้เข้ามาเป็นองครักษ์แห่งต้าหลี่ ได้ฉายาว่าองครักษ์แมวขาวค่ะ ซึ่งสำหรับแอดนะคะ แอดว่าเรื่องนี้น่าดูมาก มาในแนวสืบสวนต่อสู้ล้วนๆ ปนความฮาของคาแรคเตอร์แต่ละตัวละคร ซึ่งเหล่าองครักษ์แต่ละคนก็ฮาๆกันทั้งนั้นค่ะ รอชมกันได้ทางอ้ายฉีอี้
到后来慢慢就融成了一个集体吧，然后慢慢又演变成了家人，就是谁也离不开谁了。到最后就是甚至于说你心里想着什么，我都知道了。包括剧中也是，就很多时候这个比如说谁说过话，马上就能接上。
และนี่คือซีรีส์3เรื่องของติงอี้ซีที่รอออนแอร์ในปีนี้แฟนๆเสี่ยวติงห้ามพลาดกันค่ะ ก่อนจะลากัน ถ้าหากชอบการอัปเดตข่าวสารบันเทิงจีนจากแอด ฝากเป็นกำลังใจกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจ ช่วย support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันในคลิปต่อๆไปด้วยนะ และอย่าลืมกดติดตามช่องคนรักหนังซีรีส์หัวใจจีนกันไว้ อีกหนึ่งช่องทางคือทางเพจคนรักหนังซีรีส์หัวใจจีนทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ คลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ